Morning Morning วันนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น ใช่ เดี๋ยวเราจะแปรงฟันดูที่เต็นท์นี่แหละ เพราะว่าข้างนอกลมแรงมาก อืมทำไมพี่ตุ่มแปรงฟันเรียบร้อยอ่ะ
ไม่พอเหรอ
ดูดิ
อืมพี่ก็พยายามเอาเข้าไปไง
แล้วเราจะเดินไปที่ผานกแอ่นนะคะ มืดมาก เห็นข้างหน้าไม่เห็นอะไรเลย มีคนเดินอยู่ข้างหน้าตรงนู้น แล้วก็ สองคนแต่ว่าเพื่อนอีกสองคนยังไม่มา ไม่รู้ ไม่รู้ไปไหน เจอแล้วแต่ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินไป เอ้ยเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนถึงเลยแล้วกัน เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะมืดนิดนึง ไม่เห็นหน้าพี่จุ๊บเลย ไม่เห็น ถึงแล้วพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย คนเยอะอยู่นะ ได้ยินเสียงลมปะ ลมแรง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์กับหน้าอะไรบานอน
อันนี้เป็นหน้าพี่แล้วตอนเนี้ย
น่าจะเป็นหน้าหนู
น้ำโมกำลัง
ให้ดูพระอาทิตย์ นี่มันขึ้นแล้ว
ตื่นมาแต่เช้า
ถ้าเทียบกันอะ
ดูสภาพหน้า
ไม่มีมุมไหนสวยเท่าโบหรอก
นั่นแท็ก
เรียกกาแฟกูด้วยไอ้สัตว์
ไป
เฮ้ยทำไมในกล้องมันอ้วนวะ
ไม่อ้วน
แต่จริงๆไม่อ้วนนะจริงๆอะผอมมากเลย
เขามีแต่ในกล้องผอมในตัวจริงอ้วนปะวะ เมื่อคืนลมแรงมาก แรงจนแบบบุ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 บในเต็นท์น่ะ
ใช่ เต็นท์แบบว่าอะไรนะสั่นอะ
ใช่ เกมบอกว่านึกว่ากวางมากิน
คิดเหมือนกันคิดว่าเฮ้ยมีกวางมาหรือเปล่า
แล้วขนมอยู่ในเต็นท์เพียบเลย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าไอ้นี่ ตอนแรกคิดว่า ฝนจะตกไหม
เออเออตอนแรกสินึกว่าฝนจะตก
เออ
แต่ไม่ตกลมแต่ลมแรงอย่างเดียว เนี่ยได้ยินเสียงลมไหม น่าจะได้ยินอยู่แหละ
ใช่ได้ยิน
หน้าก็คือ ทั้งบวมทั้งสด ในเวลาเดียวกัน แสงสวยมากเลยแสงข้างหลังอะ ดูดิ ว้า
พรุ่งนี้
คือตอนนี้เมมจะเต็ม ไปขโมยเมมเพื่อนมา
ว่า
เมม
เข้าใจว่าไอ้ที่
ขอบใจนะ <laughs> ลืมลืมหยิบมาอีกอันนึงอะ
หลังจากที่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นมานะคะ เราก็มาทานอาหารเช้าเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินไปจุดต่างๆของวันนี้นะคะ มื้อเช้าเราจะได้เป็นไข่กระทะแล้วก็โอวัลติน ก็ถือว่าอร่อยแล้วก็อิ่มมากด้วย หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ เราก็มาเดินเล่นที่ร้านหน้าลอง ก็คือร้านเขาน่ารักมาก มีของขายเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพวงกุญแจ พวกกระเป๋าผ้านะคะ แล้วก็ผ้าบัฟที่เราจะเห็นในคลิปนี้ก็คือซื้อจากร้านนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างร้านนี้เขาจะมีเป็นสมุดให้เราเขียนบันทึกความทรงจำแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราสี่คนก็มาทำการเขียนบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าเรามาวันนี้นะ แล้วก็บันทึกความทรงจำเอาไว้ว่าเราขึ้นมาถึงแล้ว ของเราจะอยู่เล่มปี หกหก นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็ถ้าใครแวะไปก็สามารถไปอ่านกันได้นะคะ
โปสการ์ดเนี่ย
เฮ้ยว่าจะมาเขียนอยู่นะเดี๋ยว เฮ้ยแล้วโปสการ์ดเนี่ยส่งไปรษณีย์ไปใช่ปะ
ส่งบ้านเราส่งไปใครใครก็ได้
แล้วแล้วแล้วเราเราแนบแนบ
มึงอย่าหาส่งให้แฟนเก่านะมึง
เฮ้ยกูว่าจะทำอ่ะ
อ๋อ เพราะกูกูเคยส่งให้คนคุยเว้ย
ก็คือจบแล้วอ่ะกูจะจบแล้วไง อ่ะฮะ
สรุปเลิกคุยแล้วการ์ดยังไม่ถึงเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ไปถึงตอนเลิกกันแล้วอะ
อ๋อเหี้ย
นี่เราส่งให้ตัวเอง myself แล้วก็บอกว่าเก่งมากนะมาถึงแล้วรูปของตัวเองหนึ่งที ขอให้ไปถึงนะคะ
ถึงค่ะ
มันต้องถึงใช่ไหม
ใช่
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จนะคะ เราก็มาตกลงกันว่าเราจะเดินไปจุดไหนบ้างในวันนี้ ซึ่งกว่าจะตกลงกันได้ก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลย หลังจากที่เราตกลงกันได้แล้วนะคะ เส้นทางการเดินของเราในวันนี้จะมีระยะทางไปกลับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร โดยที่เราจะเริ่มเดินจากจุดที่พักไปยังน้ำตกวังกวางในจุดแรกนะคะ และเราจะเดินต่อไปยังจุดที่สองก็คือพระพุทธเมตตานะคะ โดยทริปนี้เราจะไม่เน้นเส้นทางการเดินของน้ำตกเท่าไหร่นะคะ เราเลือกที่จะเดินไปน้ำตกทานสวรรค์เป็นจุดที่สาม และต่อด้วยสระอโนดาต ด้วยความที่เราอยากได้วิวสวยๆก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ เราเลยเลือกเดินตัดลงมาทางเส้นทางของผาเหยียบเมฆ และเราจะเดินผ่านผาแดงและไปจบที่ผาลมสักเป็นจุดสุดท้ายนะคะ และเส้นทางการเดินกลับของเรานะคะ เราจะเดินผ่านหน้าผาทั้งหมดเลย โดยที่เราจะเดินผ่านผาลมสัก ผาแดง ผาเหยียบเมฆ ไปจนถึงผาหมากดุก และเดินกลับที่พักอีกประมาณ สองกิโลกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นการจบการเดินของเราในวันนี้ค่ะ น้ำตกวังกวางอีกหกร้อยห้าสิบสาม
เม็ด
เมตร <laughs> จะบอกว่ากิโลเมตร
ใช่
นู่น เกียมเดินไปนู่นแล้ว
ใช่
แล้วเราอีกสองคนตรงนี้
ก็ยังเดินต่อไปกัน
ใช่ แต่เจ้าบอส เด็กดีอะเนาะ รอเรียน <laughs> คือตอนนี้หาคอไม่เจอแล้วนะคะ เพราะอันนี้มันปิดไปหมดแล้ว เย้ เราถึงน้ำตกแล้ว เอ๊ะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม เราถึงแล้ว
อ่าที่แรกใช่ไหมวังวังกวาง
ตอนแรก ใช่ตรงนี้เป็นน้ำตกวังกวาง เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่มีน้ำ แต่ฟังจากเสียงน้ำน่าจะเยอะ
อ่า
ใช่ นี่นี่คือน้ำตก
ใช่
น้ำตกวังกวาง
ใช่
เฮ้ยนี่ไง ถ่ายรูปนี้เนี่ย ไม้ นี่เรามาไหว้พระพุทธเมตตาตรงนี้ แกฉันเหมือนไดโนเสาร์ปะ สรุป ติ้ง เอาอันไหนดี อันไหนจะดังกว่ากัน สามเหรอ
ใช่ เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราจะไปทาง เราจะไป
เราไปส่งบริการนักท่องเที่ยว
นั่นแหละ อ๋อเราจะไปศูนย์การท่องเที่ยว
หกร้อยเมตรเอง
ก็คือกลับไปนอนเต็นท์เลย ตรงนี้สวยสุด
แปดพันสี่
เราต้องไปอันนี้ก่อนใช่ไหม แต่ว่ามันจะเหลื่อมๆกันระหว่างทางแยกอ่ะ อันนี้มันจะเลยไปนิดนึง เพราะว่าเราต้องลงทางแยกผาเหยียบเมฆ
อ๋อเราผ่านนี่ไงน้ำตกถ้ำใหญ่แปดร้อยเมตรเอง
ไป
มันทางเดียวกับผาล่มสักถูกแล้ว
ไปหนูมีไม้แท็กแล้ว หัก <laughs> ไม่รอด
ไป
ทางนี้อะ
ใช่
ไปล่าสุดเพื่อนทิ้งเดินไปนู่น เห็นไหมตัวน้อยๆ นู่น ล่าสุดคิดถึงของกินแล้ว ดินเนอร์นี้กินอะไรดีนะ แดดมันร้อนมาก
พร้อมมาก
ใช่ เพราะแดดดู แดดแบบ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ให้ดู มันเป็นเวิ้งแบบโล่งๆ ไปแบบว่าต้นไม้ ไหน
ต้นไม้มันจะแบบ มีปลาหลอมปลาแหลมปลาหลอมปลาแหลมแบบนั้น ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินนั้น โล่ง มันโล่งมากนะคะ กลับไปนี่หนูว่ามีขึ้นหนึ่งเฉดนะ
หมายถึงสีผิวใช่ไหม
สีผิว <laughs> ใช่ นวดเท้า มันเสี่ยงที่จะเป็นตะคริวแล้วนะคะ ตอนนี้ แปลกอะเดินทางเดินขึ้นเขามาเมื่อวานไม่เป็นไรนะ แต่พอเดินทางเรียบปุ๊บ
รอสักตื่นได้ไหมนะ
ได้
เดี๋ยวขอพักสักสิบนาที
เหนื่อย อืม
พักเท้า
นวดเท้า เด็กเขาเล่นน้ำกัน
ใช่
เราก็มานั่งนวดขาตามอายุ <laughs> ตามอายุอานาม เมื่อวานคนนั้นเกมไปแล้ว วันนี้เขาสบาย วันนี้เขาชิล
หายแล้วครับหายแล้ว
<laughs> หายแล้ว เราเป็นแทน ทาซับมันไปเลย ทาซ้ำมันไปเลยจ้ะ ระหว่างวันพอกมันเข้าไป
ทาเลยค่ะใช้ของอะไรคะ
ตัวนี้ อาริซ่า
ไอ้ยะใช้ดีนะคะ
ดี มันทาทับมันก็มันทาทับระหว่างวันได้ไง
ใช่มันไม่เป็นคราบด้วยนะ
อืม โอ้ยเย็นหน้า ตอนนี้เย็นหน้ามากเลยรู้เปล่าทำไม เมื่อกี้ <laughs> เรา Counterpain นวดเท้าไว้ด้วยนะ แล้วเราก็มา
แล้วก็มาทา
ทาหน้าต่อบำรุง
จ้ะ
นวดหน้าไปในตัวไง
ดีเลยค่ะ
อืม
แต่มันคุมมันด้วยนะ
ติ้ง คุม อ้าว
ใช่ค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
ทา
นี่
ทาเช้าอ่ะอยู่ได้ถึงแบบเย็นเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ยี่สิบกรัม
ใช้ดีค่ะใช้ดี
ยี่สิบกรัมใช้ได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนเลยนะ มันคุ้มอยู่นะ
ใช่
ใช่
อย่างเมื่อเช้าอ่ะไม่ได้ทาแป้งทากันแดดอย่างเดียว
ใช่ไหม
เออ
เราไปดูพระอาทิตย์ตกเราก็ได้รูปสวยๆมาเพราะว่าครีมกันแดดเราดี
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ไหมไม่ได้เป็นเพราะวิว
ใช่ <laughs>
ไปเราจะไปผาเหยียบเมฆก่อน เป้าหมายหลักของเราคือ นี่ ร้านอาหาร
ถึงแล้วอีก ห้าร้อยเมตร
ตอนนี้เราเดินจาก สระอโนดาตกำลังจะไปผาเหยียบเมฆ เขาบอกว่าตรงนั้นมันมีร้านค้าร้านข้าวด้วย
ใช่
อืม เราโคตรเหนื่อยเลยอะ มันไม่ มันยังไม่เจ็บปวดเท่านี้เนาะ เดินฝ่าแดดแล้วก็ต้องเร่ง เพราะว่าไม่อยากตากแดดเยอะ
ใช่
ดำก็กลัวแต่ก็อยากเดิน ก็ไม่เข้าใจตัวเองกันนะ มันย้อนแยงกับชีวิตเลย
สภาพ
ตอนนี้คือหัวจะว่าวอะ
จะเป็นลมแล้วหนึ่ง
จะเป็น
<laughs>
โอ๊ย ไม่ไหว
นั่งพักกันตรงนั้นอยู่พักหนึ่งอ่ะ
เออ
เหรอ
เออ
ว่าไม่ไม่เห็นเลย
ใช่ตั้งแต่พักยาวเลย
ตอนยืนตรงนั้นยืนไม่ไหวไม่มีที่นั่งเลย
ตอนแรกยังแบบเออเดินหลังเห็นหลังอยู่นะใช่
เห็นหลังอยู่ใช่
ตรงนู้นผาแดงไม่ได้เป็นแค่หน้าผาแล้วเราไม่ได้ไป เราจะไปลมสัก ลมสักอีกประมาณสอง จุดสี่กิโลเมตรทางนี้
ไอ้ไอ้เออต้องไปที่ ที่ที่ใครที่วิ่งบนน้ำคือที่
เราต้องเดินทางนี้ ขอพร ให้อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าแก่เร็วขึ้น
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีภัย
อืม ขอให้ มีเงินมาเที่ยวอีก <laughs> อ่า
ใช่
<laughs> ล่วง เราก็ถึง ผา หล่มสัก กับสภาพที่เลวร้ายที่สุด <sighs> เหนื่อยปวดหลังปวดขาปวดเท้าไปหมดเลย คาเฟ่บน หล่มสัก
ผาลมสัก
ผาหล่มสัก น่ารัก ไหนดูเมนูสิ เมนูอะไรบ้าง นี่ ขอบคุณนะคะพี่ <laughs> สำหรับกาแฟ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเสียตังค์ด้วย
เก้ากิโล
แผ่นละสิบบาท ของมึงกูคิดยี่สิบ
โอเคโอ้
มีส้มมีสตรอเบอรี่แล้วก็
นี่คือลูกค้าของเรานะคะ ลูกค้าลูกค้า
ก็มีเนยรับอะไรไหมคะ เอาปะเอาปะคนละแผ่นบ้างหรือว่า
หน้าแม่ค้าแล้วกูกินไม่ลงเลยวะ
กินด้วยกัน
เห็นลูกค้าอย่างมึงกูก็ไม่ขาย
บอกกินนะสามแผ่นก็ได้สามแผ่น
อุ๊ยตกใจ อะไรกินสตรอเบอรี่ดูสิ อันนี้ร้านร้านคุณลุงเขาให้ทำเองเลยนะ
สิบบาทนะคะสิบบาทก็คือเรามาเหนื่อยๆเนาะ ก็
ใช่แล้วก็มีทั้งน้ำ
กิน ใช่แล้วมีน้ำ
มีทั้งขนมปัง มันอาจจะไม่น่ากินนิดนึงนะเพราะมือ ไม่เป็นไรหรอก
สวยอยู่ค่ะน่ากินนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมน่ากินไหมล่ะ
เรากินกันเองหน้าตามก็จะประมาณนี้แหละอืม พี่อย่าเพิ่ง กัน ฝีมือของโบเอง
ใช่
ได้อยู่
แกมี
มีส้มตำด้วย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
กินเดี๋ยวจะได้มีแรงเดิน
มามาขอพี่เขาถ่ายเลยไม่ได้สั่งเอง
จะได้มีแรงเดิน
เราจะไม่รอถึงพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะพี่จุ๋ม
น่าจะไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวมันมืด
ใช่ไหม เพราะว่าเราจะเดินกลับอีกตั้งเก้ากิโล
ใช่
อุ้ยเก้ากิโลเนี่ย
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะห้าโมงห้าโมงละ
ห้าโมงแล้วห้าโมงสิบ
ใช่ ถ้าเก้ากิโลน่าจะถึงแบบหืม คิดว่าน่าถ่ายรูปอีกสักแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็กลับเลย
ใช่ ใช่
ความถ่ายรูป ความจับ ความเซฟ
คนกลัวความสูงนะครับคนนี้
คานไปคานไป คานไปก่อน
อย่าผลักห้ามแกล้ง
อย่ามอง
เออกูจะจับหลังมึงให้
นะ
อย่ามอง
จับหลังให้จับหลังอันนี้อันนี้ไม่แกล้งอันนี้ไม่แกล้ง
เอาไปไกลๆก่อน นี่มันจะไม่ลื่นเหรอ
ไปไปอีกไปอีก
มันมีร่องอยู่เห็นไหม
ไปอีก
ร่อง
ไปอีกไปอีก
พอแล้วพอแล้ว
เนี่ยลองเนี่ยลองเนี่ยลองเนี่ย
เนี่ยขากูสั่นหมดแล้ว
นั่งเออ
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วพอ
อ่ะ
พี่โจ แล้วแล้ว ขาแข็งแล้ว
ไปยัง อยู่นี่นะ
กลับ
กลับแล้ว
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะประมาณ เก้ากิโล
กำลังให้กำลังใจตัวเองอยู่ว่า
ใช่
เรา ขาลงแบบขาเดินกลับ
อืม
จะเร็วกว่า
เดี๋ยวต้องเร็วกว่าสิเพราะมันจะมืดแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> มันกดดันตัวเอง นี่เรามีพี่สองคน มากลับด้วย แล้วก็มี
มาแป๊บเดียวเองเนี่ยเกีย
มึงมามีประโยชน์เพื่อนเออแล้วกูปลอบใจ
โอเคเพื่อน โอเค
เอาเมื่อเช้ายัง
ก็เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะคะ เพราะว่าสภาพขาวันนี้ ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
คือเดี้ยงแล้วก็ถึงขั้นกระเพกเลย กับการดันกลับตั้งแต่ผาลมสัก จนถึง ที่พัก ก็คือไม่ได้พักเลยเรารีบด้วย เราเดินเราเริ่มเดินกลับประมาณห้า ห้าโมงสี่สิบเอ็ด แต่เราถึง ถึงที่เต็นท์
สองทุ่ม
สองทุ่มใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ สองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงนิดๆคือมันมืดแล้วอ่ะเนาะก็เลยต้องรีบ
ประมาณนั้น ใช่ ใช่
พี่จุ๋ม
ขา
ไหวไหมคะ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะ
แต่ว่านิ้วก้อยพี่พังไปแล้ว
เล็บคงไม่หลุดนะ
<laughs> ไม่ไม่แน่
ไม่ได้โอเค ก็บ๊ายบาย ไปนอนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย